Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you.
สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยู่กับผมในเกม Cabal Mobile สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปหาไอเทมนะครับ หรือว่า Essence Rune ที่จะเพิ่มในส่วนของการดูดเลือดนะครับ หรือว่าดูด เอ็ม พี นะครับ บอกเลยว่าใครที่เป็นสายดูดสายแวมไพร์นะครับ ไอเทมตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า Essence Rune กลุ่มนี้นะครับ หาจากจุดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมดีของทางเกม Cabal Mobile กันก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีกิจกรรมที่จะให้เรานะครับแอดไลน์กับทางเกม Cabal Mobile หลังจากนั้นนะครับทางเกม Cabal Mobile ก็จะมีโค้ดไอเทมแจกให้เพื่อนๆทุกเดือนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็สามารถกดที่ใต้คลิปได้นะครับ คลิปของผมนะครับ เมื่อกดมานะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีคำว่าแอดไลน์เกม Cabal Mobile นะครับแจกโค้ดไอเทมทุกเดือน ในส่วนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เรานะครับทำการเปิดไลน์นะครับ เมื่อมาเจอหน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แค่นี้เองนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับโค้ดไอเทมทุกเดือนนะครับ กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ จะได้โค้ดไอเทมทุกเดือนครับ สำหรับ Essence Rune ที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับสำหรับตัวแรกนะครับที่จะใช้ในการดูด เอ็ม พี ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะแนะนำในส่วนที่ดูด เอ็ม พี สำหรับตัวแรกนะครับที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เอ็ม พี Absorb Limit Up นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาในตลาดนะครับ ก็ตกอยู่ประมาณ สองร้อย เค นะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ และสำหรับการดูด เอ็ม พี นะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้า เอ็ม พี Absorb นะครับ ตัวนี้จะเป็นการดูด เอ็ม พี นะครับ จากความเสียหายทั้งหมดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เค นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะดูด เอ็ม พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายทั้งหมดนะครับ ก็ราคาถือว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากไปหาฟาร์มหา drop ก็สามารถหาได้เดี๋ยวผมจะบอกว่าหาจากที่ไหนนะครับสำหรับตัวต่อไปนะครับ ที่จะเป็นดูดเลือดนะครับนี่ครับสำหรับใครเป็นสายแวมไพร์นะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเจ้า Essence Rune เอช พี Absorb Limit Up นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาถือว่าแพงมากๆนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ หนึ่ง ชิ้นนะครับต่อ แปดสิบสอง เอ็ม นะครับ ถือว่าราคาดีมากๆ และตัวที่สองนะครับที่จะแนะนำนะครับสำหรับสายดูดเลือดนะครับ ก็คือ เอช พี Absorb Up นะครับ ตัวนี้ถือว่าราคาดีมากๆครับ อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด เอ็ม นะครับโอ้ถือว่าราคาแพงมากๆ เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูทีละตัวนะครับว่าแต่ละตัวหาจากที่ไหนนะครับ เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู Essence Rune ตัวแรกที่เราจะไปดูสถานที่ drop กันก่อนนะครับสำหรับตัวแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือ เอ็ม พี Absorb Limit Up นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากหาก็สามารถหาได้จาก dungeon ซึ่ง dungeon ที่เจ้า Essence Rune ตัวนี้ drop นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ dungeon แปดสิบห้า นะครับ หรือว่า Tower of Undead นะครับ ใครที่อยากจะหาเจ้าไอเทม Essence Rune ตัวนี้ก็สามารถหาได้จาก dungeon นี้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่พาไปดูใน dungeon นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆ คนก็คงจะรู้จักและเคยเข้าไปแล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู Essence Rune ตัวที่ สอง นะครับ สำหรับ Essence Rune ตัวที่ สอง ก็คือจะเป็น Essence Rune ที่ดูด เอ็ม พี เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Essence Rune เอ็ม พี Absorb Up นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถหาได้จาก dungeon แปดสิบห้า เหมือนกันนะครับ ก็คือ Tower of Undead นั่นเองนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่จะ drop เจ้า Essence Rune ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือจะอยู่ใน dungeon เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็น dungeon จะเป็น dungeon หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ซึ่ง dungeon หนึ่งร้อยสามสิบห้า เนี่ย ก็จะมี ทั้ง สอง ใบดันนะครับ ก็คือใบดันที่เป็นใบดันสีส้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นใบดันสีเขียวนะครับ สามารถ drop เจ้า Essence Rune เอ็ม พี Absorb Up ได้ทั้งหมดนั่นเองครับ ทีนี้นะครับเราไปดูในส่วนของ Essence Rune ที่ดูดเลือดกันบ้างนะครับ สำหรับ Essence Rune ดูดเลือดตัวแรกนะครับ ก็คือ เอช พี Absorb Limit Up นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ราคาดีมากๆ แปดสิบสอง เอ็ม เลยนะครับ ใครอยากหามาขายก็สามารถไปหามาขายได้นะครับ สำหรับเจ้า Essence Rune เอช พี Absorb Limit Up นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะสามารถหาได้จาก dungeon Forgotten บี หนึ่ง เอฟ นะครับ ใน dungeon นี้นะครับที่เป็น dungeon หนึ่งร้อยสิบ นะครับ monster ทุกตัวใน dungeon นี้นะครับ มีโอกาสที่จะ drop เจ้า Essence Rune เอช พี Absorb Limit Up ได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู Essence Rune ตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ ก็คือจะเป็น Essence Rune ที่ดูดเลือดเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของ Essence Rune เอช พี Absorb Up นะครับ ตัวนี้ก็ราคาถือว่าแพงที่สุดเลยนะครับ ในบรรดา Essence Rune ที่เพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Essence Rune ที่เพิ่ม เอ็ม พี นะครับ ตัวนี้ราคา สองร้อยแปดสิบแปด เอ็ม นะครับ สำหรับไอเทมตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถ หา drop ได้นะครับจาก dungeon เหมือนกันนะครับสำหรับ dungeon ที่สามารถหาได้ก็คือ dungeon Forgotten บี สอง เอฟ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเจ้า dungeon หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ใครที่อยากหา Essence Rune ตัวนี้ก็สามารถเข้า dungeon ตรงนี้ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าสำหรับไอเทม Essence Rune สี่ ตัวที่ผมแนะนำวันนี้นะครับ ก็จะมีราคาตั้งแต่ราคาต่ำนะครับ จนถึงราคาที่สูงมากๆ ใครอยากหาไปขายนะครับ หรือว่าหามาใช้เอง ก็สามารถหาตามจุดที่ผมบอกได้เลยนะครับ ครับ ถ้าใครอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ โดยลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบประมาณเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ